สวัสดีครับผมแจ็คโตออโต้คาร์ครับ
สวัสดีครับผมบอยโตโต้คาร์ครับ
วันนี้อยู่ในช่วงของ
รถเข้าใหม
รถเข้าใหม่นะครับ
่
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เรามารีวิว มีความภาคภูมิใจมากนะครับรถคันนี้เป็นรถที่ลูกค้าถามถึงมาก
ครับผม
นะครับออกมากี่คันนี่หมดทุกคัน
ครับ
นะครับรถคันนี้มีความพรีเมียมมากๆนะครับคือ
ครับ
Toyota Majesty 2.8 Premium ปี 2020 นะครับเปิดตัวนะครับราคาอยู่ที่ 1,899,000 นะครับวันนี้ครับเราจะมารีวิวเลยว่ารถที่ลูกค้าให้ความสนใจมากี่คันเนี่ยหมด
ครับ
ทุกคันนะครับวันนี้เราได้มาคันนี้สวยๆงามๆนะครับมารีวิวกันว่าพร้อมใช้งานยังไงรวมถึงเราจะดูว่าถ้าเราเก็บงานเนี่ยเก็บงานอะไรบ้างไปพร้อมๆกันเลยครับคุณบอยครับ
ครับ ครับผมครับก็
ครับเชิญครับ
คาดว่าคันนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคันที่คิดว่าอยู่ไม่นานแน่ๆ
<laughs> ครับ
คันนี้ก็ค่อนข้างสภาพถือว่าเรียบร้อยเลยเก็บงานน้อยมากนะครับผมเก็บงานน้อยมากจริงๆอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปดูการเก็บงานเดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องชมอะไรก่อนครับ
ครับ ครับ โอ้โหแค่เปิดมานี่
โอ้
ผมไม่รู้จะพูดอะไรดีคุณบอย
ครับ
ฮะ
ต้องบอกก่อนว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ย บอกว่าใสนิ่งๆเลยนะครับผมนี่มาดูใกล้ๆนะกล้องนะนี่พวกเนี้ย
ใช่
โอ้โหดูดิ
เดี๋ยวอันนี้เรายังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรจริงๆเหรอ
ยังครับก็นี่ไงยังมีคราบฝุ่นบางๆมีอะไรพวกนี้นะครับผมเนี่ยก็ยังมีอยู่เห็นไหมเนี่ยฝุ่น
โอ้โห อืม
ไม่ได้ล้างยังไม่ได้ล้างเนี่ยยังเห็นคราบฝุ่นคราบอะไรกันอยู่อันนี้เลียวจริงๆนะครับผม
ครับ
คือแต่ที่จะบอกว่าที่เครื่องสวยๆนี่คือเครื่องแห้งมากพี่แจ็คนะครับผมแบบน้ำมันนี่ไม่มีหยดเยิ้มรั่วซึมอะไรเลยเกี่ยว
ครับ ครับ
กับเครื่องนะ
อืม
ครับผม ดูสิเนี่ย ฝาวงฝาวาล์วฝาสูบนะครับผม
ห้องเครื่องสะอาดมาก
แห้งสนิทเลยนะครับและจุด mark remark ต่างๆพวกนี้ยังไม่เคยแกะยังไม่เคยรื้อเลยนะพี่แจ็คดูเนี่ยนะที่สีชมพูสีฟ้าสีเขียวเนี่ยครับ
ครับ ยังสีสดอยู่เลยฮะ
ครับผมที่มาสั่นน็อตพวกนี้ยังไม่มีขยับเลยเนี่ย
ครับ
นี่ประเก็นฝาวาล์วยังไม่เคยถอดยังไม่เคยแกะเลยฝาวาล์วนะครับผมก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆสำหรับเครื่องยนต์นะครับผม
อืม ครับ
พูดง่ายๆว่าการันตีเลยเครื่องไม่เคย overhaul ไม่เคยผ่าไม่เคยซ่อม
ครับ นั่นน่ะสิฮะ
รวมไปถึงเกียร์ด้วยนะครับผม
ครับ
มาดูในเรื่อง body กันบ้างนะครับผม
ครับ
ตัวนี้ก็ต้องบอกเป็นอีกหนึ่งคันเลยนะครับผมมองแวบเดียวนี่คือรถสวยมองแป๊บเดียวนี้มองออกเลยนะครับผม
ใช่
คือเนี่ย arc ต่างๆสีพื้น มันชัดเจน
ครับ
คือพื้นของพวกฝากระโปรงอะไรพวกนี้เขาจะด้านอยู่แล้วเขาจะไม่เงา
ครับ ฮะ
ถ้าเกิดเงาเงามาเนี่ยผิดปกติ
ครับผม
นะครับผมนี่มอกอยู่ครบซีลต่างๆ arc อยู่ครบ
ครับ
น็อตไม่มีขยับนะครับ น็อตไม่มีขยับนี่รวมไปถึงนี่บังโคลนหน้าขวาไม่มีขยับเช่นกันนะครับผม
ครับ
arc คานเคิร์นต่างๆอยู่ครบตัวนี้คาน3ชิ้นเนาะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับผมไม่มีข้อซ่อมทำสีแต่อย่างใดนะครับผม
อืม
confirm เลยในห้องเครื่อง
แม้ก่อนรีวิวคันนี้ผมยังตื่นเต้นเลยนะครับว่าลูกค้าคนไหนจะได้ไป
ครับ คันนี้นะถ้าพูดถึงเรื่องการเก็บงานภายนอกนะ
ครับ
ผมบอกเลยเก็บงานน้อยมากๆด้านหน้าด้านปะทะตรงๆเลยเนี่ยด้านปะทะแบบตรงๆเนี่ยสะเก็ดหินครับพี่แจ็ค
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยเดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ๆนะครับจริงๆถ้าใครไม่ซีเรียสในคันนี้ผมไม่ต้องเก็บเลยก็ได้นะ แต่เพื่อความเนียบนะครับผมระหว่างนั้นเราจะมีการเก็บให้นี่
ครับ
สะเก็ดหินจุดเล็กๆเล็กกว่าปลายปากกาด้วยเอาอย่างนี้เลย นะครับนี่
โอ้
นะครับ
น้อยมาก
เนี่ยด้านหน้าเราเก็บ2ชิ้นนี้
แค่นั้นเอง
ครับผม
ครับ
ด้านข้าง เดี๋ยวไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับผมนะ อันนี้ไม่ต้องเก็บ สีเรียบร้อยเลย นะครับก่อนจะไปถึงนั้นเดี๋ยวดูยางด้วยแวะดูยางนะครับผมตัวนี้
โอ้โหผมเห็นยางแล้วนี่คือ
ยางไฟโตนะครับผมปี 2024 นะครับผมดอกหนาดอกเต็มนะครับผมใช้กันได้อีกยาวๆนะ
ยางยังใหม่อยู่เลยครับ ฮะ ครับ
ประตูหน้าขวา เรียบร้อยเช่นกัน
เรียบร้อย
ไม่มีแม้แต่สะเก็ดหินนะครับผมผ่านมาประตูสไลด์เหรอ
คุณบอยคันนี้เหมือนคุณบอยไม่มีอะไรจะพูดอะฮะ
ใช่ ไปกันแบบไวมากแต่ เอาไม่เป็นไร เก็บให้อีกชิ้นหนึ่ง
เก็บไว้อีกชิ้นหนึ่งครับ
สีดำคือมันเก็บง่าย
ครับ
สีดำมันจะไม่เพี้ยน
ครับ
มันโอกาสเพี้ยนมันจะน้อยกว่าสีอื่นๆนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวนี้เก็บให้จริงๆขนแมวนะ
ครับผม ครับนิดเดียว
ขนแมวแบบชนิดว่า บางๆเลยนะครับผมขัดนี่ก็แทบจะกลมกลืนเลยเนี่ยแค่นี้เองนะครับผม
ไม่เป็นไรครับโตออโต้คาร์เราจัดให้
สะโพกหลังขวาเหรอ
ครับ
ไม่มี เรียบร้อยเลย
คันนี้
ไม่ต้องเก็บ
ถ้าทางจะรีวิวเร็วมาก
ครับ
ครับผม
เอาเดี๋ยวมาดู body นะครับผมอาจจะกับสีเนี่ยคันนี้ผมเก็บ3ชิ้น
ครับผม
กันชนหน้าฝากระโปรงหน้าแล้วก็ประตูสไลด์ฝั่งขวา โอ้โหภายในก็ เอาให้กล้องดูแล้วกัน
ผมว่า
ให้ภาพมันฟ้องต้องพูดอย่างนี้พี่
ให้ภาพอ่านเองแล้วกัน
นะครับผมเพดานไล่ลงมาเลยเบาะผู้โดยสารต่างๆนะครับ เรียบร้อยมาก
ครับ
ดูดิบันไดเนี่ย เห็นไหมฮะแทบไม่มีแบบเนี่ยแม้แต่บันไดคนขับนะ
ครับ
โอ้โหยังถือว่าเนียบเลยนะครับผมแล้วดูเพดาน คอนโซลนะครับผม พวงมาลัยหัวเกียร์ แม้แต่เบาะคนขับเอา
อ้าว
ถือว่าแบบ
แทบจะไม่มียุบอ่ะ
ใช่ครับ แต่เดี๋ยวนะเอาให้เนียบกว่านี้อีกอาจจะเอาให้เนียบกว่านี้อีกเดี๋ยว มียับยับหน่อย
ครับ
ยับยับหน่อยตรงนี้
ยังไงดี
เดี๋ยวเปลี่ยนหนังให้ใหม่เลยทำให้ใหม่เลย
<laughs> เอา
เอาเดี๋ยวซ่อมเปลี่ยนหนังให้ใหม่เลยนะครับผมกับเบาะคนขับเนาะ
ครับ
จริงๆไม่ทำก็ได้นะเนี่ย
ทำเถอะพูดไปแล้ว
ทำนะพูดไปแล้วทำไปแล้วเนี่ยหนึ่งชิ้น
ครับ
จบเอามาดู body ภายในทำแค่นั้นเลย
ครับดู body เป็นไงบ้าง
สีก็ทำแค่3ชิ้นไม่ทำก็ได้ทำก็ได้แต่เดี๋ยวทำให้นะครับ นี่ อาร์คเดิมสินี่นะครับผม
ครับ เดินสวยๆนะครับ
สีไม่มีเหลื่อมล้ำติ๊กเกอร์ ทั้งสองฝั่งนะพี่ทั้งสองฝั่ง
อันนี้แกะยางออกมาไม่มีฝุ่นเกาะเลยนะ
หน้าขวาหลัง ครับเนี่ย โอ้โห เดิมๆเลยนะครับเนี่ยเดิมๆเลย โอ้สวยงามจริงๆพี่น็อตไม่มีขยับนะครับผมประตูสไลด์อะไรต่างๆพวกนี้เห็นไหมฮะ
ครับ
ยังไม่เคยแม้แต่ตั้งประตูเลย
โอ้โหอันนี้ผม
ถือว่า สดจริงเนี้ยบจริงๆเลยเอามาดูด้านท้ายกันหน่อย
สดจริงครับ
อันนี้อาจจะไปไวนะมันไม่มีอะไรต้องทำเลยเนี่ยครับ
ฮะ
สีเรียบร้อย
เรียบร้อย
กันชนหลังเรียบร้อย
ครับ
โอ้ไม่ต้องทำอะไรจริงๆยังหาที่ติอยู่ครับ
จะติตรงไหนเนี่ย
โอ้โหดูดิ ภายในเบาะ
มัน
ข้างหลังนี่แทบไม่ค่อยจะได้นั่งอ่ะนะพี่ อาร์คต่างๆนี่น็อต confirm เดิมไม่มีขยับนะครับผมทั้งสองฝั่งนะ LR ซ้ายขวา
ครับ
ร่องน้ำต่างๆ เดิมหมด
เดิมหมด
เดิมหมดเลยพี่
แล้วก็อยู่ในสภาพเดิมจริง
แล้วดูดิแผงหลังเอ้าไม่มีริ้วรอยจริงแล้วเอาเนี่ย พลาสติกต่างๆนะพี่ดูดิ เห็นไหม
ๆใช่
ไม่มีริ้วรอยการขีดข่วนเลย
คือตรงนี้ปกติถ้าเกิดเขาทำมาพ่นสีมามันต้องเรียบใช่ไหมแต่อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ครับ อันนี้ผิวส้มผิวส้มผิวเปลือกส้ม
ผิวส้มครับ
สีเปลือกส้มลายของหนังยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมไม่มีการซ่อมทำสีแต่อย่างใดเนาะโอ้โห ดูแถบซ้ายกันบ้างซิเป็นไงเนี่ย โอ้โหจากที่ผมมองพยายามหาอยู่นะพี่
หาให้เจอฮะ
หาไม่เจอพี่
หาให้เจอ
แถบซ้ายนี่ก็ไม่ต้องทำสีนะครับผมเท่ากับทำอยู่3ชิ้น
อ่ะ ครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอดูแม็กหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เนี่ยผมกำลังดูเหมือนกันกำลังหาที่ติรถคันนี้อยู่เนี่ย
อ่ะ
เห็นแล้วนิดนึง กล้องมาดู แค่นี้
อันนี้ซีเรียสไหมครับ
จริงๆผมเองผมไม่ซีเรียสนะแต่ ถ้าทำขายให้กับลูกค้าผมซีเรียสเลยเดี๋ยวผมทำให้ใหม่เลย
แต่ ถ้าในฐานะผมเป็นคนซื้อผู้ซื้อผมขอซีเรียสหน่อยแล้วกัน นะ
เอาสิจะจัดให้พี่จัดให้โอ้โหมัน
อ่ะโอเค
นิดนึงจริงๆเอาเดี๋ยวปัดแม็กให้ด้วยนะครับผม
นะ โอเคขอบคุณครับ
โอ้โหมาดู body ฝั่งซ้ายกันหน่อย โอ้สีเรียบร้อยจริงๆนะปกติน้อยนะพี่สีดำเนี่ย โอ้โหแล้ว
จริงๆจริง
นี่
สีดำนะต้องเห็นชัด
ครับแล้วพี่นึกภาพไหม
นะฮะ
ฝั่งซ้ายเนี่ยประเทศไทยและบ้านเราก็ส่วนใหญ่นิยมขึ้นฝั่งซ้ายนะไอ้เมื่อกี้ฝั่งขวาผมไม่อยากจะพูด
ครับ ครับ
ว่าโอ้บันไดไม่มีริ้วรอยเลยเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเอาก็มันฝั่งขวา
ครับ ครับ
นี่ฝั่งซ้ายเลยพี่ดู นี่
อันนี้คือ
น้ำหนักคนเราเหยียบขึ้นนะผิวบางทีมีเศษดินมันต้องมีรอยขีดข่วนนี่ไม่มีเลยพี่
ครับ
โอ้สุดยอดจริงๆคันนี้
สงสัยเวลาขึ้นนี่ถอดรองเท้าขึ้นหรือเปล่า
อาจเป็นไปได้พี่แจ็คโอ้ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าดูแลรักษารถมาขนาดขึ้นรถยังต้องถอดรองเท้า
โอเค
ขอดู body หน่อยพี่
ดู body กันนะครับ
นะ
เดิมๆสวยๆเลยครับเนี่ย
โอ้ใครได้คันนี้ไปบอกตรงเลยนะครับ สุดยอดจริงๆสภาพยังอยู่อย่างนี้ได้นะครับผม โอ้สวยงาม body นะครับผมเดิมทั้งหมดทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผมคันนี้
ครับ
น็อตไม่มีขยับนะครับผม
อ่า
นี่
เบาะด้านหน้าผู้โดยสารเหมือนกับยังไม่มีคนนั่งด้วยนะครับเนี่ย
ให้กล้องดู ก็ขนาดเบาะคนขับยังเรียบร้อยขนาดนั้นอ่ะพี่นะเบาะตัวอื่นไม่ต้องไปพูดถึงเลยอ่ะ
อืม
นะครับถือว่า
ครับ
หาได้ยากนะครับผมเราก็ทำคลิปกันมาหลายคันเนาะก็อย่างน้อยก็ต้องมีนู่นคันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่แบบเรียบร้อยมากๆเลยแล้วนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
และ
คุณบอยครับถึงแม้ว่าจะเรียบร้อยแบบนี้นะฮะยังมีการันตีในการตรวจสอบ
ครับ
double check ให้อีกหรือเปล่าครับเนี่ย
มีครับพี่
ครับผม
เรามีการตรวจสอบเบิ้ลย้อนหลังหลายอย่างเลยนะครับผมแม้แต่
ครับ
body นะ
ครับ
ที่ผมบอกว่าสวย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 เดิมเดิมเนี่ยเอาจะเชื่อได้ยังไงใช่ไหมเรามีบริษัทนอกนะครับผม
ครับ ใช่
Good Inspection
ฮะ เหมือนเดิม
ถ้าใครไม่รู้ลองไป search Google ดูนะครับผมเป็นที่ยอมรับนะ
ครับ ครับ
ของสถาบันการเงินต่างๆนะครับผมไฟแนนซ์เนี่ยยอมรับหมดเลยนะครับผมต้องมีใบตรวจนี้นะครับผมของ
ครับ ครับ ครับ
Good Inspection เป็นบริษัทอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น
อ่า ครับผม
เชี่ยวชาญเรื่องการตรวจโครงสร้าง body นะครับผมเรื่องการใช้งานต่างๆเลย
ครับ ครับ ครับผม
นะครับผมเนี่ย เขาก็มาตรวจให้เราเหมือนกันนะครับผมตัวนี้
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของลูกค้าลูกค้ามาซื้อรถกับเรา
ครับ
เรามีใบ cer ให้
ครับ
ลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงิน
ครับ
รถใหญ่ๆอย่างนี้นะถ้าไปจ้างเขานะ
ครับ
4-5,000 มีแน่นอนลูกค้าก็ถือว่าประหยัด
ครับผม
save ไป
ครับ อันนี้เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าครับ
ครับผมเท่านั้นยังไม่พอ
ครับผม
เรามีระบุในสัญญาให้อีก
อ่า
ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้
ครับ
รับซื้อคืนครับ 100%
ครับเพราะว่ารถประเภทนี้นะครับ
ครับ
คนที่มาซื้อเขาจะต้องดูว่าโอเครถเนี่ยส่วนใหญ่ไปต่างจังหวัดไปไหนมาไหนนะครับเกิดอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราระบุในสัญญาเพื่อความเชื่อมั่นของลูกค้าจริงๆ
ครับผมทุกคันพี่ทุกคันของเรานะครับ
ครับ ครับ ครับผม อ่ะตอนนี้เราดู โครงสร้างข้างนอกเรียบร้อยแล้ว
อยากไปลองขับแล้วใช่ไหมพี่
อยากลองแล้วผมดูว่ามันจะ
<laughs>
สมฐานะหรือเปล่า
ครับผมได้ไปกันเลยพี่ครับ
นะครับ ไปกันเลยครับ คุณบอยครับ
ครับผม
แอร์เย็นมากครับ
<laughs> นะครับผม อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอเช็คข้างในนิดนึงนะ
ครับ
โอ้
ของออกจากห้องทำ
อันนี้เราเช็คระบบทัชสกรีน
ครับผมทัชสกรีน
ครับ
multifunction นะครับผม กระจกไฟฟ้า ขอดูประตูสไลด์หน่อยประตูสไลด์ตัวนี้ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับผม
ครับ
ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ดีนะครับ โอเคไหนขอทดสอบ การเข้าเกียร์หน่อย
อ่า
ไม่กระตุกเลยเป็นไงพี่
ครับ
เดินหน้า
เงียบ
นี่อะไรนี่ถอยหลัง
ฮะ ครับ
นะครับ กล้อง360องศาใช้งานได้ปกตินะครับผม
ครับผม
ไม่มีกระตุกเลยนะครับผมตัวนี้
ว่ากระจกไฟฟ้าเป็นไงบ้างครับ
ปกตินะครับผมปรับเข้าออกปรับได้นะครับ
อ๋อครับ
ก็ถือว่าเกียร์ อยู่กับที่แล้วใส่เกียร์ที่ถือว่าปกติเลยไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับ
อืม ไปถ้างั้นเราไปกัน
ครับ ช่วงล่างอะไรก็โอเคแล้วเนี่ย
ครับ
คืออย่างผมขับรถทุกวันบางทีมันนิดเดียวมันก็รู้แล้วไงแต่เดี๋ยวเราลองหลายๆพื้นที่นะครับนี่ร่องน้ำ
ฮะ
ปกตินะครับเงียบ ไม่มีกึกกักแหลกพวงมาลัยอะไรต่างๆหลุมเล็กหลุมน้อยพวกนี้มันไม่มีอะไรฟ้องขึ้นมาเลยนี่ระนาดนะครับ
ครับ
นี่เป็นไงเดี๋ยวมีระนาดหน้าอีกเอาหลายๆระนาด นี่เงียบไหม
ครับ
นะครับ
เป็นปกติดี
ครับ พวงมาลัยวงเลี้ยวอะไรถือว่าโอเคเลยนะครับผม ไม่ คือไม่ได้ขับแล้วมันรู้สึกแบบว่ารถหลวมรถโยนโคลงเคงอะไรแบบนั้นนะครับให้ความรู้สึกที่ดีให้ความรู้สึกที่แบบกระชับ
ใช่
firm นะครับ อันนี้อยากให้ลูกค้าได้มาลองขับนะใครสนใจหารุ่นนี้อยู่
คือ
คันนี้นี่ ไม่ผิดอย่างที่คิดจริงๆนะครับผมจากภายนอกภายในที่เห็นการดูแลรถของเขาแล้วนะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวขอลองความเร็วข้างนอกนิดนึงนะครับ ไม่อืดนะ เห็น body ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผม
อืม
เหยียบก็มานะครับผมตัวนี้
พูดง่ายๆคืออัตราเร่งคือก็พุ่งเลย
นี่ จำคอสะพานเกียร์เปลี่ยน
นะ ครับ
smooth นะเนี่ย เดี๋ยวปาดซ้ายปาดขวาข้ามไป2เลนเลยเนี่ย ไม่โยนนะ เนี่ยเบรกระยะกระชั้นชิดก็มีนะฮะ เนี่ย โอ้โห ปล่อยมือปล่อยอะไรก็โอเคนะครับผมไม่ดึง ครับ จะมีเอียงไปตามถนนนิดนึงถนนเส้นนี้เป็นหลังเต่าเนาะ
<laughs> ครับ
ฝั่งซ้ายจะเอียงซ้ายฝั่งขวาจะเอียงขวาในพื้นที่นี้ ช่วงนี้เริ่มจะเย็นแล้วรถเหมือนค่อนข้างเริ่มจะติดนะครับผมต้องรีบก่อน
ครับ
พอเดินไปนี่ก็เริ่มติดแล้วจะใช้ความเร็วไม่ได้แล้วโดยรวมถือว่าผ่านเลยพี่แจ็คนะครับผมลูกปืนล้อไม่หอนนะครับผมยางไม่ดังนะครับ
อ่ะ ครับ
แล้วก็เฟืองท้ายไม่หอนพละกำลังถือว่าโอเคเลย smooth การเปลี่ยนเกียร์นะครับผม กำลังแรงอัดของเครื่องก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ก็ไม่ผิดอย่างที่คิดจริงๆนะครับผมก็ใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมตัวนี้
ครับ
confirm ให้เลยครับ
confirm เลย
ครับผม
คุณบอยครับ นอกจากเครื่องและโครงสร้างสีข้างนอกน่ะยังสวยดูดีแล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วเนี่ย
ครับ
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมนั่งแบบคุณบอยเนี่ย ผมรู้จักอธิบายยังไง ช่วยอธิบายผมแทนผมทีครับ
ก็ต้องบอกว่าไม่ผิดอย่างที่คิดต้องใช้คำนี้นะครับผมเพราะว่าการดูแลรถที่ดี
ครับ ครับ
สุขภาพของรถมันก็ต้องดีตามมาด้วยนะครับผม
<laughs> ครับ
ภายในภายนอกนะครับผมภายในห้องโครงเครื่องเขาก็ต้องดูแลดีภายในเครื่องนะครับพูดถึงเขาก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆดูแลตามระยะอยู่แล้วของเหลวต่างๆนะครับผมแล้วก็จากที่เห็นที่ขับมานะครับผมการทรงตัวดี
ครับ ครับผม อ๋อครับผม ครับ
สมรรถนะอะไรเงี้ยดีแสดงว่าพวกช่วงล่างโช้คไม่โยนไม่ย้วยนะครับผม
ครับผม นั่นสิครับผม
วิ่งไม่มีเสียงผิดปกติแทรกซ้อนขึ้นมาเลยนะครับผมกำลังเครื่องดีนะครับผมเกียร์เกอร์ต่างๆเนี่ยเปลี่ยน
ครับ
smooth
ครับ
นะครับผมกำลังเครื่องก็ดีด้วย
ใครได้ไปเนี่ยโชคดีมาก
ใช่ครับ
สำหรับเจ้า Toyota Majesty 2.8 Premium ปี 2020 คันนี้นะครับผมครับ
ครับผม
ทางโตออโต้คาร์เนี่ยเสนอให้ราคาแค่ 1,339,000 บาทเท่านั้นเองครับครับแล้วเรายังมีwarranty
ครับผม
2 ปีหรือ 20,000 โลนะครับ ในเรื่องเครื่องเกียร์
ครับ
รวมทั้งหมด 217 รายการนะครับ แล้วก็ยังมีให้การบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ แต่อย่าก่อนอื่นนะครับ ถ้าหลังจากที่คุณบอยน่ะนำไปทำสีหรือไปเก็บงานนิดหน่อยเนี่ย
ครับ
จะเสร็จสักประมาณเมื่อไหร่คุณบอยครับ
คันนี้จะทำสีด้วยจะมีปัดแม็กด้วยเนาะทำสีแม็กด้วยมันจะไปพร้อมกันไม่ได้นะครับผมคันนี้ก็จะอยู่ในช่วงวันที่ 8เดือน7นะครับผมกรกฎาคม2568นี้แล้วเสร็จแน่นอนครับผม
ครับผม ครับผม ครับ เดือน 7 ครับผม ครับ ผมว่าตอนนี้ลูกค้าเราเนี่ยถ้าเกิดได้เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ย
ครับ
คือจะต้องแบบ
อย่างที่บอกสามารถถ้าเกิดใครบอกว่าไม่ต้องเอาไม่ต้องทำ
ครับ
ขอเดิมๆอย่างนี้เลย
ครับผม
ได้นะครับ
สามารถรับไปได้เลยนะครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับผมด้านหน้ามีแค่เนี่ยสะเก็ดหินจริงๆนะครับผมด้านข้างก็ขนแมวนิดเดียวจริงๆ
ครับผม ครับผม
ไหนๆคือ คือถ้าไม่มีเก็บ2ชิ้นหน้านี้นะ
ครับ
ชิ้นหลังไม่ทำก็ได้ไอประตูหลังขวาเนี่ยแต่ทีนี้ไหนๆไปแล้ว
ครับผม ครับ
เราก็ทำเพื่อให้มันเนียบยิ่งขึ้นสวยงามยิ่งขึ้นแค่นั้นเองครับ
ครับผมสำหรับลูกค้านะครับ มีข้อสงสัยอะไรนะครับทิ้งคอมเมนต์มาด้านล่างนี้นะครับหรือว่าต้องการมาทดลองขับรถคันนี้นะครับ
ครับ
ทำนัดได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0837777747 และ 0837777757 นะครับหรือครั้งต่อไปนะครับจะรีวิวรถอะไรนะครับเดี๋ยวผมรอกระซิบจากคุณบอยนะครับว่าเป็นรถอะไรสำหรับวันนี้นะครับผมแจ็คโตออโต้คาร์
ครับผมบอยโตโต้คาร์ครับ
ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ